เวลาเราเทรดไปสักพักเนี่ย เราจะมีจุดหนึ่งไหมที่กลัวการเทรด ราคาก็มาตาม pattern นะ เราควรจะกดอ่ะ แต่เราไม่กล้ากดอ่ะ เพราะกลัวขาดทุนอ่ะ ผมมีวิธีเอาชนะความกลัวในการไม่กล้ากดเทรดมาฝาก คือเราต้องมีรูปความสำเร็จของเราแปะไว้ รูปความสำเร็จหายังไง เดี๋ยวผมให้ดู นี่รูปความสำเร็จคือแบบนี้ครับ เฮ้ย เกิด supply นี่ รูปที่ราคามัน action supply พอดีอะ act supply ตามสูตรเราอะตามเทคนิคเราอะนึกออกไหม backtest มาครับ นี่ SL 600 TP โอ้โห ลากยาวเลย นี่ แคปรูปนี้ปริ้นแปะนะครับ เนี่ย เราก็จะเห็นว่า อ๋อ เนี่ย supply ตามสูตรเลย การ backtest ของเรา คือผมอาจจะเก็บรูปไว้เยอะมากนะ รูปกราฟที่ราคาเข้าโซน หรือว่ารูปที่มัน TP หรือว่า SL ก็ตามเนี่ย ผมจะเก็บแล้วบันทึกไว้ หรือว่าคุณจะแคปช่วงที่พอร์ตคุณโตเยอะๆนะครับ แคปไม้ที่ได้กำไรนะครับ แคปมาดูนะครับ มันจะเอาชนะความกลัวได้